สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เสี่ยแป้งพูดล่าสุดตรงคำทำนายหมอปลายเป๊ะ หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับหมอปลายพรายกระซิบที่ล่าสุดได้มาเปิดดวงเสี่ยแป้ง ว่าดวงจะรอดหรือดวงจะกุดแถมจริงไหมที่เจ้าตัวนั้นเล่นของลองวิชาจนสามารถหนีรอดมือตำรวจในรายการคนดังนั่งเคลียร์เสี่ยแป้งมีวิชาอาคมหรอคะแสดงว่าจริงหรอคะคาถาล่องหนหมอปลายก็ตอบว่าจริง อาจจะไม่ใช่คาถาล่องหนแต่เขาจะมีพวกคาถาของพรานป่า คาถาพรางตาเพราะดูแล้วของขลังเขามีเยอะเลย คำถามถัดมาเมื่อกี้ที่บอกว่าเขามีของสัมผัสได้ตรงไหนและคาถาอาคมของเขาระดับเซียนแค่ไหน หมอปลายก็ตอบว่าถ้าตั้งสำนักก็ควรติดเหมือนกันนะเพราะดูจากทุกอย่างบริบทหน้าเขามีคาถาหรือการสักน้ำมันค่อนข้างจะเยอะ มีของที่คุ้มกันโดยเฉพาะของป่าว่านอะไรพวกนี้เขามีครบทุกอย่างค่ะสรุปเรื่องของเขาเขาจะออกมามอบตัวหรือจะออกมาในรูปแบบไหน หมอปลายก็ตอบว่าออกมาแบบหอบมาลากมาอาจจะไม่มีลมหายใจแล้วค่ะเท่าที่เห็นดวงโดนกระสุน ซึ่งล่าสุดเสี่ยแป้งได้ออกมาปรากฏตัวอีกครั้งชี้แจงว่าด้วยพฤติการ มาจากที่พวกเขาได้มีการพูดคุยและนั่งปรึกษาก่อนที่จะโทรมาหาตนเพื่อให้ไปช่วยเหลือ ยอมรับว่าการปล้นครั้งดังกล่าวนั้นตนเองได้เดินทางไปร่วมด้วยจริงและไปปล้นเองซึ่งไปพร้อมกับทุกคนที่ตนกล่าวถึง ตนนั้นอยากถามสาเหตุว่าทำไมเขาถึงไม่มีการฟ้องกับบุคคลอื่นที่กล่าวมาทั้งที่ทราบกันดีว่าบุคคลเหล่านั้นร่วมขบวนการด้วยมีหนำซ้ำ ตอนนั้นเองก็ยังเป็นคดีดังตนอยากให้พี่น้องชาวไทยได้ช่วยกันตรวจสอบยืนยันว่าบุคคลที่เอาเงินจากตนไปคืออัยการ การที่มีข่าวเรื่องการข่มขู่อัยการที่จังหวัดสงขลายืนยันว่าตนเองไม่ได้ทำเพราะพฤติกรรมการข่มขู่ตนนั้นไม่ทำแน่นอนส่วนเรื่องที่มีการปล่อยและระบุว่าเป็นการข่มขู่จากฝีมือตนเป็นกระบวนการที่หวังผลประโยชน์ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการวิสามัญตนลักษณะคล้ายเหมือนให้ร้ายและมองว่าตนเป็นนักโทษที่ไม่รู้สึกผิด ทั้งที่สำนักงานอัยการดังกล่าว ย่อมมีกล้องวงจรปิดแต่ทำไมไม่มีใครตรวจสอบหรือออกมาเปิดเผยผลสุดท้ายของบุคคลที่มีการข่มขู่ ทำไมไม่ไปดูว่าใครเป็นคนข่มขู่ โดยวันที่มีการปะทะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งใจที่เดินทางไปวิสามัญตน เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 9มีปัญหาโดยตรงกับตนเรื่องที่มีการจับกุมแล้วเอาปืนไปจี้ดูได้จากข่าวในอดีตที่ตนนั้นเคยพาชาวบ้านไปประท้วงแจ้งความมองว่าเหตุการณ์ปะทะในวันนั้นตั้งใจแน่นอนจากที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยิง M76 รวมแล้ว10 กว่านัดที่นับได้ อยากจะย้อนถามว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่มีการระบุว่าตนเองมีการไล่ยิงเจ้าหน้าที่กลับนั้น อยากให้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจคนที่มาเจอตนคนแรกที่วิ่งหลบหนี ว่าเหตุการณ์นั้นตนตั้งใจที่ยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สวนกลับหรือเป็นการยิงขึ้นฟ้าเพราะวันนั้นทางเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวมาเห็นตนคนแรกแต่ตนกลับยิงขู่ขึ้นฟ้าเพื่อให้เขาวิ่งหนีทั้งที่ตนนั้นสามารถจ่อยิงกลางหลังให้เสียชีวิตได้ ตนทำผิดก็ยอมรับว่าคือคนผิดและยังมองว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวที่ตนเองปะทะด้วยเขามีครอบครัวมีลูกมีเมียตนไม่คิดที่จะต่อสู้หรือสวนกลับตามที่มีการแถลงข่าวตนอยากให้สังคมไทยย้อนดูกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมว่ายุติธรรมกับตนเองหรือคนอื่นหรือไม่ ยังมีหลายประเด็นที่ตนเองนั้น อยากจะออกมาพูดคุย แต่วันนี้สิ่งที่ตนต้องการก็คืออยากให้มีการดำเนินคดีกับอัยการกับพวกที่ตนกล่าวไป หากมีการดำเนินการแล้วตนยืนยันพร้อมที่จะ เดินเข้ามอบตัว หากมีการดำเนินการแล้วตนยืนยันพร้อมที่จะเดินเข้าไปมอบตัวแต่หากยังนิ่งเฉยและไม่ดำเนินคดีกับทางอัยการตนก็จะไม่ไปมอบตัวอย่างแน่นอนถ้าจะไปก็คงต้องไปเป็นศพแน่นอน ในเมื่อความยุติธรรมไม่มีตนก็ไม่ไป หากสิ่งไหนที่ตนเองทำผิดพลาดต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติตนก็ต้องขออภัยด้วยตนก็ไม่เคยคิดจะต่อสู้แต่อย่างใด รวมไปถึงตนเองอยากจะขอโทษในส่วนของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่หมู่บ้านตระหรือพี่น้องชาวไทยที่เดือดร้อนตนก็ขอกราบขอโทษด้วยครับความคืบหน้าแย่แล้วหมอปลายเตือนวิกฤตสิ้นปี 2566 ใกล้ถึงสิ้นปี 2566 รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เลยขอชวนหมอปลายพรายกระซิบมาร่วมพูดคุยถึงทิศทางดวงประเทศในปีหน้า จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่พร้อมขอเปิดดวงเสี่ยแป้ง ว่าดวงจะรอดหรือดวงจะกุด แถมจริงไหมที่เจ้าตัวเล่นของลองวิชาจนสามารถหนีรอดมือตำรวจและขอเปิดดวงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะสามารถกลับมาเปรี้ยงดังในแวดวงการเมืองอีกครั้งได้หรือไม่ แฟนๆสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube ของช่อง 8 นะครับ คำถามหมอปลายใกล้สิ้นปีนี้จะมีภาคไหนของประเทศไหมที่เราต้องเฝ้าระวังหมอปลายตอบว่าถ้าสิ้นปีนี้ยังไม่เจอค่ะแต่จะมีเรื่องของแผ่นดินไหวที่มาเพิ่มอีกแต่น่าจะเป็นขอบทางเหนือมากกว่า ที่จะแรงขึ้นจากครั้งที่ผ่านมาหนักกว่าเดิมค่ะแต่ถ้าถามว่า มันจะมีรอยแยกรอยแตกน้ำทะลักไหมไม่ใช่ค่ะอาจจะเป็นรอยร้าวที่ซ่อมได้แก้ไขได้อยากจะบอกว่าพี่น้องคนไทยต้องระวังขนาดนั้นไหมไม่น่ากลัวขนาดนั้นค่ะแต่อยากให้ระวังในเรื่องของการท่องเที่ยวไฟและคนที่อยู่รวมกันมากๆและเกิดอุบัติเหตุจากไฟค่ะ คำถามถัดมาปีหน้ามีอะไรที่ต้องระวังไหมคะ หมอปลายตอบว่าเกี่ยวกับสัตว์ปีกต้องระวังค่ะ คำถามถัดมาเสี่ยแป้งมีวิชาคมหรือคะแสดงว่าจริงเหรอคาถาล่องหนน่ะ หมอปลายตอบว่าค่ะอาจจะไม่ใช่คาถาล่องหนแต่เขาจะมีพวกคาถาของพรานป่าคาถาพรางตาเพราะดูแล้วของขลังของเขาเยอะมาก คำถามถัดมาเมื่อกี้ที่บอกว่าเขามีของขลังสัมผัสได้ตรงไหนและคาถาอาคมของเขา ระดับเซียนแค่ไหนคะหมอปลายตอบว่า ถ้าตั้งสำนักก็คนติดเหมือนกันนะเพราะดูจากทุกอย่างบริบทหน้าเขามีคาถาหรือการสักน้ำมันค่อนข้างเยอะ มีของที่คุ้มกันโดยเฉพาะของพรานป่า ของทางว่านอะไรพวกนี้น่ะ เขามีครบทุกอย่างค่ะ คำถามถัดมาสรุปเรื่องของเขาเขาจะออกมามอบตัวเองหรือออกมาในรูปแบบไหนคะหมอปลายตอบว่าออกมาแบบหอบมาลากมาอาจจะไม่มีลมหายใจแล้วค่ะเท่าที่เห็นดวงโดนกระสุน คำถามถัดมา คุณพิธาจะได้กลับมาเข้าสภาไหมคะหมอปลายตอบว่าไม่ค่ะน่าจะอดระยะยาวค่ะ คำถามถัดมาน่าจะไปทำงานอื่นทำหรือคะ หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะน่าจะต้องไปโชว์ความหล่อความเก่งที่อื่นดีกว่า ทำธุรกิจดีกว่าคำถามถัดมา ดวงคุณธนาธรเป็นยังไงบ้างคะหมอปลายตอบว่า ดวงดีขึ้นอย่างชัดเจนระหว่างเพื่อนสองคนก็น่าจะคุยกันและน่าจะมีอะไรที่เข้าใจกันหลายอย่างแต่คุณธนาธรเราจะเห็นท่านกลับมามากกว่าเดิมและน่าจะมีบทบาททางการเมืองมากขึ้นความคืบหน้าล่าสุด หมอดูมติตี้เจาะดวงประเทศไทยปี 2567 เตือน3ภัยพิบัติธรรมชาติ มดดำป้าตือยังขนลุก เดินทางมาถึงปลายปี 2566 แล้ว เชื่อว่าหลายๆคนคงไม่พลาดที่จะตรวจเช็คดวงชะตาดูดวงปี 2567 เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตว่าปีหน้าจะเป็นไปในทิศทางไหน ล่าสุดหมอดูมติตี้ หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากประเทศพม่า ได้มาเปิดดวงปี 2567 ของประเทศไทย เตือน 3 ภัยพิบัติธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น ทำเอามดดำคชภาป้าตือยังขนลุก หมอดูมติตี้ได้ทำนายดวงประเทศไทย 2567 ไว้อีกด้วยว่า หลังเมษายนปีหน้าเศรษฐกิจวงเล็บ ทำมือพุ่งขึ้น เจริญรุ่งเรืองทุกคนแฮปปี้ 3-5 ปี แต่มีปัญหาต้องระวังคือ เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมและสิงหาคม ให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพและทุกที่ 2 ใน 3 ของประเทศไทย เรื่องถัดมาจะเป็นแผ่นดินไหวแรงสุด 5.8 ริกเตอร์ ทางใต้ของประเทศไทย อาจจะเกิดจากที่อินโด ไทยก็จะมีแผ่นดินไหว 5.8 ริกเตอร์ กรุงเทพก็ได้รับผลกระทบ เรื่องถัดมาจะเป็นพายุรุนแรง ทั้งนี้ 3 อย่างที่จะเกิดขึ้นก็คือ น้ำท่วม แผ่นดินไหว และพายุ แต่ทุกคนมีความสุขเพราะเศรษฐกิจดี ให้ไปขอพรกับภูเขาทอง วัดสะเกต หรือไปภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่น จะป้องกัน3สิ่งนี้เพื่อให้พ้นภัย คนไทยรวมใจกันไปขอพรช่วงปีใหม่ไทย ปีใหม่จีน ปีใหม่ฝรั่ง สิ่งที่พูดไปจะเบาลง จะสามารถช่วยได้